อ่าวันนี้มาดูวิธีการอัพโรงเตี๊ยมนะครับ อ่าตอนนี้โรงเตี๊ยมเลเวลสองคือเมื่อกี้อัพแล้วเอ่อเริ่มเกมมาเลเวลหนึ่งเนี่ยจะอัพโรงเตี๊ยมได้สองระดับ ให้สังเกตที่โต๊ะเหล็กดีๆอ่าโต๊ะดีๆถ้าโต๊ะไม้เนี่ยมันจะขึ้นลูกแก้วเม็ดเดียวก็คือ เจอขุนพลคัสหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโต๊ะเหล็กเนี่ยลูกแก้วจะขึ้นสองดวงแล้วจะเป็นคัสสอง อ่าทีนี้เราจะอัพเลเวลสามได้ก็ต่อเมื่อขุนพลเราเลเวลสิบตัวหลักเราเลเวลสิบ อ่า อ่าพออัพแล้วก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะเหล็กสองโต๊ะก็คือมีโอกาสเจอขุนพลตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับสองมากขึ้นเพราะมันเจอสองโต๊ะ อ่าอันนี้คือตัวละครทดสอบนะครับเลเวลห้าสิบ อ่าก็ลองลองลองกดเชิญแขกใหม่ได้ เนี่ยเจอเต้งเมาอย่างเงี้ยก็จะเป็นคลาสสอง เนี่ยเราก็กด ดูค่า status อะไรได้อ่าแล้วก็จ้าง ถ้า เราไม่อยากถ้าเราไม่อยากไม่อยากกดเชิญแขกใหม่ใช่ไหมเราอยากรอเวลามันก็จะนับถอยหลังเนี่ยเหลืออีกสามนาทีมันก็จะรีหน้าให้ อืม ทีนี้เราลองอัพอีก เลเวลสามนะอันนี้เลเวลสี่ อ่าคราวนี้ขึ้นโต๊ะหยกเลเวลสี่เนี่ยจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเลเวลยี่สิบก่อน พออัพมาปุ๊บจะมีโอกาสสุ่มเจอขุนพลคลาสสามแหละ อ่า แต่เจอแค่โต๊ะเดียวนะคือจะออกแค่โต๊ะนี้ดูดูที่โต๊ะอันนี้ก็จะออกคลาสหนึ่งฝั่งนี้จะออกคลาสหนึ่งถึงคลาสสองอันนี้ก็จะออกหนึ่งถึงสามแหละ อ่าแล้วคราวนี้เราอัพ อีก อ่าคราวนี้เป็นโต๊ะหยกละ คราวนี้ก็จะมีโอกาสเจอขุนพล นะจะเตียวหุยละ อ่าเนี่ย เหยียนกังเนี่ยคลาสสามเนี่ย อ่าก็จะมีโอกาสเจอมากขึ้น ทีนี้อ่านี่ที่โรงเตี๊ยมเลเวลห้านะพอเลเวลหก ปึ๊บ อ่าเป็นโต๊ะเพลิงแล้ว คราวนี้จะเจอขุนพลคลาสสี่แล้ว ก็มีอยู่นะขุนพลคลาสสี่ตอนนี้มีอยู่มีมีถึงคลาสห้าเลยแต่ว่ายังคลาสสี่กับคลาสห้าเนี่ยยังน้อยอยู่ อ่า เจอตันกงแล้วก็เล่งทองโอกาสเจอก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พอคราวนี้เราเลเวลเราจะอัพคลาสอ่าเลเวลเจ็ดใช่ไหมต้องใช้เลเวลหกสิบตัวละครหลักถึงจะอัพได้นี่ก็จะขึ้นว่าอัพไม่ได้แล้ว โอเคก็จะสุ่มเนี่ยก็จะเจอตั้งแต่หนึ่งถึง อ่านี่เจอจกหยกในคลาสสี่ อ่านี่ซูมาอี้ เจ็ด skill ก็จะ เจอตามตามคลาสนะ มีหลายคนสงสัยว่าทำไมเจอแต่ขุนพลคลาสหนึ่งเดียวคือตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะมีการแก้ไขมันจะขึ้นดาวเดียวหมดเลย ก็คือก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนมัน มันเก่งหรือเปล่ามันยังไงมันคลาสอะไรเดี๋ยวตรงนี้จะมีการแก้ไข โอเค อาจจะต่างโต๊ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดู ลองกดสุ่มให้ดูเรื่อยๆ อ่า นี่กวนเป๋ง ตอนนี้มีขุนพลประมาณ เกือบจะห้าร้อยตัวได้แล้ว สี่ร้อยกว่า อ่า นี่ก็ นี่ นี่ก็คลาสสามนะ ถามว่าโอกาส drop มันเยอะไหมเนี่ย แฮวตุ้น ตาบอดแล้วด้วย ก็คือเจอเนี้ยคือคลาสสี่แล้ว แฮวตุ้นคลาสสี่ มีแปด skill นะ เนี่ย เริ่มต้นมีแปด skill อันนี้คือตาบอดข้างหนึ่งแล้ว ลองซูมให้ดู อ่า เมื่อกี้เร่งทอง อันนี้ก็คลาสสาม ขุนพลยิ่ง เอ่อ ยิ่ง ยิ่งคลาสสูงขึ้นเนี่ย ก็จะยิ่งเจอน้อยลง อ่า รียู โอเค มีสองวิธีที่จะได้ขุนพลก็ อ่า มีสามวิธี คือถ้าสุ่มจากโรงเตี๊ยม ก็ แล้วก็ซื้อขายจากผู้เล่นคนอื่น สามก็คือเปิดกล่อง คือไปเก็บเลเวลใน map นั้น แล้วก็ drop กล่องมาสุ่มเปิดได้เหมือนกัน อืม กาเซียง อืม อ่า นี้บุญทิวละ มีงานเหลียง มีบุญทิว มีอ้วนเซี่ยว มี อันนี้คลาสสี่เหมือนกัน เจ็ด skill เริ่มต้น ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้ดูอีกหน่อยหนึ่ง เผื่อมีคนอยาก อยากดู เจอกวนอู แต่อันนี้เป็นกวนอูระดับสองนะ กวนอูคลาสสี่ก็มีนะในนี้ โต๊ะเพิงถึงจะออก อืม เจอเตียวหุยแล้ว ก็จะประมาณนี้เนี่ย เตียวหุยคลาสสี่ แปด skill แปด skill เริ่มต้น โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับ